ขอบคุณเด้อพี่น้องขอบคุณ2 ล้านดวงใจ3 ล้านดวงใจเด้อขอบคุณหลายๆ เออวันนี้ใครแน่เลื่อนปืดๆดีจังเลยเลื่อนปืดๆดีจังเลยงวดนี้ก็เลื่อนปืดๆดีจ้ะเอองวดนี้เลื่อนปืดๆดีห้องหนึ่งหันบ่ปืดบ่ปาดให้เลยพี่น้องเลยขอบคุณ4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณ4 ล้านดวงใจขอบคุณ4 ล้านดวงใจให้อะไรกันว้าว8 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง8 ล้านดวงใจแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง8 ล้านดวงใจแล้วสวัสดีค่ะ7 ล้านดวงใจขอบคุณเลยๆโอ้7 ล้านดวงใจแล้วแคปหน้าจอไว้กัน8 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง8 ล้านดวงใจแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องว้าว11 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง11 ล้านดวงใจแล้วแคปหน้าจอไว้กันโอ้11 ล้านดวงใจแล้ว <laughs> 11 ล้านดวงใจแล้วขอบคุณเด้อลมบนมาแล้วลมบนมาแล้ว <laughs> บ่เหงาแล้วบัดนี้บ่เหงาแล้วบ่เหงาแล้วสวรรค์มาแล้วสวรรค์มีตาแล้วสวรรค์มีตา ได้ 11 ล้านดวงใจแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเย่ๆๆๆกันเยี่ยวๆจักหน่อยกันเยี่ยวๆกันโอ้ดีใจดีใจดีใจ <laughs> โอ้ยขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณ ขอบคุณว้าว12ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง12ล้านดวงใจแล้วเอ้าหายไปทางไหนอีกแล้วโอ้13แล้วบัดนี้13แล้วแคปหน้าจอไว้ถ้าอวดชุมชนก่อนโอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยนั่งอยู่ผู้เดียวเหงานี่ได้13ล้านแล้วบัดนี้บ่เหงาแล้วบัดนี้ <coughs> เฮ็ดเวียกใหญ่ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องนะ <laughs> หัวคันหัวก็สิน้ำลายใหญ่ล่ะน้ำลายใหญ่พอทาลิปสติกบ่ได้ต่อทาลิปสติกบ่ได้ดอกน้ำลายใหญ่ปานหยังมาโลดบ่ซั้นเฮาเลียกินบ่เซาเทื่อคันทาลิปสติกแหน่น้ำลายอันออกโลดปานกันกับหมาอันบ่อโลด <laughs> น้ำลายไหลปานหมาบ่อ <laughs> โอ๊ยขอบคุณหลายๆ16ล้านดวงใจพี่น้อง <laughs> น้ำลายไหลเป็นเด็กน้อยแต่ก่อนนี่น้ำลายไหลดีดีนอนจั่งซี้น้ำลายไหลว่าซั่นปานกันกับนั่นอันนั้นมื้อหนึ่งลืมปิดไลฟ์โอ้ยยุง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 โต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 ใหญ่แท้หั่นนี่หมู่ก็ว่าโอ้ยยายเดียนเจ้าลืมปิดไลฟ์ติว่าซั่นว่าข้อยได้ยินเจ้าโกนปานท่อลงสีว่านะ